สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งข่าวลวงเนาะครับ ข่าวลวงมื้อนี้เพิ่นมาหลอกลวงพระเนาะครับเนาะว่าสิมีการซื้อขายเหรียญซึ่งเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณเนาะครับเหรียญโบราณเพิ่นบอกว่า อ่าได้เหรียญละ หนึ่งแสนบาทสี่เหรียญก็คือสี่แสนบาท แต่ว่าต้องโอนเงินไปเสียค่านายหน้าซะก่อนเนาะครับ มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องเรามาเบิ่ง ข่าวลวงหรือว่าเตือนภัยข่าวลวงกันเนาะครับเนาะเราไป กันเลยครับผม อันนี้เงินเหรียญสตางค์แม่นบ่ครับนี่
แม่น
มีเหรียญหยังแหน่นี่เหรียญหนึ่งสตางค์บ่
เออเหรียญหนึ่งสตางค์ นี่เป็นเหรียญสตางค์
เหรียญสตางค์
อืม
เหรียญบาทก็มีแม่นบ่ครับ
เหรียญบาทนี่เหรียญบาทมันพ.ศ. เท่าไหร่นี่
เออเหรียญบาท เหรียญบาทรุ่นเก่า
แม่นเหรียญเหรียญบาทเก่า
อ่า เพิ่นว่าจั่งใดก่อผู้เพิ่นสิซื้อเพิ่นอะได้เฮ็ดยินมาแต่ไสก่อครับว่า เขาเจ้าสิซื้อเหรียญละแสนบ่สี่เหรียญสี่แสน
เออมันเด้งมันเด้งในมือถือ
มันเด้งขึ้นมาในมือถือ
อืม มันเลยส่งข้อความเข้ามาหานะ
โอ้ส่งข้อความเข้ามาหาว่าอั่น ไอ้ นี่เนาะ
อืม
ส่งข้อความเข้ามาหาว่า มีเหรียญขายบ่จั่งซี้บ่
แม่น
บ่เราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็เลยว่าก็ก็สิซื้ออีหลีมันมีอยู่นะ
อ๋อคันสิซื้ออีหลีนี่มีอยู่
อืม มันว่าซื้ออีหลีคันบ่เชื่อก็เบิ่งอันนี้มันว่านะเบิ่ง มันก็เอาเฟซเอาอันนี้มาให้เบิ่งนะ
อ๋อเอาเฟซเอาหยังมาให้เบิ่ง
อืม
ว่าซื้ออีหลี
ซื้ออีหลีมันว่านั่น
ครับเขาให้เท่าใดก่อสี่เหรียญนี่
ว่าอยู่สี่แสน
เขาให้อยู่สี่แสนเราเฮ็ดจั่งใดส่งรูปให้เขาเบิ่งบ่หรือเฮ็ดจั่งใด
อืม ส่งรูปมันก็เลยว่าส่งไปประเมิน
อ๋อส่งไปประเมิน
เขาว่าส่งรูปส่งรูปมาประเมินส่งรูปมาหาก็สิสิประเมินราคาให้นะ
เราก็ส่งรูปไปหาแม่นบ่
ก็เลยส่งรูปไปหาเขาเขาเจ้า ส่งรูปไปหาเพิ่นเลยว่า เท่านั้น เท่านั้นเท่านี้สิสิปล่อยบ่นะก็ได้ดีปล่อยเขาว่าเขาสิขายสิส่งนายหน้าออกมานี่เที่ยหนึ่งเที่ยหนึ่ง
ส่งนายหน้าออกมา
แม่นไม่ให้ใบไม่ให้ใบเซ็นสัญญาการซื้อขายให้นะ
มีค่านายหน้าอิหยังอีกบ่มีค่าใช้จ่ายบ่นายหน้าออกมานี่
นายหน้าออกมาว่ามีค่าใช้จ่ายพันหนึ่ง
โอ้พันหนึ่งนี่ให้มื้อนายหน้ามาบ่หรือว่าให้โอนไปให้ก่อน
มันว่าโอนไปให้ก่อน
โอ้โอนไปให้ก่อนพันหนึ่งนายหน้าจั่งสิออกมา
อืม
หลวงปู่เคยถามเขาอยู่บ่ครับในที่เขาส่งข้อความมามานั่นว่าให้หักค่าใช้จ่ายในหั้นเลยในค่าเหรียญเลยบ่ต้องโอนมานี่เคยบอกเขาอยู่บ่ครับ
เคยถามอยู่แต่ว่าเขาว่ามันบ่ได้เขาว่ามันบ่ได้เคยถามอยู่
ต โอ้ให้ต้องให้เราโอนเงินไปให้ก่อนอย่างเดียว
ต้องโอนเงินไปก่อน
โอ้เราให้เขาหักอยู่หั้นบ่ได้แม่นบ่
หักบ่ได้เลยเขาว่าหักบ่ได้เขาว่า
โอ้หักบ่ได้จั่งใดก็ต้องโอนเงินไปก่อนเนาะ
จั่งใดก็ต้องโอนเงินไปก่อนโอนเงินไปซะก่อนโอนเงินไปซะก่อนเขาจั่งสิส่งนายหน้าออกมานะ
บัดนี้หลวงหลวงปู่นี่โอนแล้วบ่ครับนี่
บ่ทันได้โอน
บ่ทันได้โอน
บ่ทันได้โอนบ่ทันหยัง
บ่
บ่มั่นใจนะว่าเขาสิตั๋วบ่หรือบ่ตั๋วนะว่าผู้เคยเห็นอันนี้ผู้ว่าผู้บอกง่ายๆว่าว่าผู้เคยเป็นอันอันนี้มาก่อนนะผู้เคยอันนี้มาก่อนนี่ก็เลยถามว่านี่
เออ
อันนี้เขาสิขายเขาสิซื้ออีหลีบ่เดือนเดือนสักนี่นะ
อ๋อนี่เนาะ
เหรียญนี่เขาสิซื้ออีหลีบ่หรือเขาตั๋วหรือเขาโกงสิเก่งหรือเขาหลอกเขาสิมาล่อเอาเงินเราไปฟรีบ่นั่นนะ
ก็เลยบ่ทันกล้าโอน
ก็เลยบ่ทันกล้าโอนนะ
เออก็เลยถามหลานเบิ่งก่อนเนาะ
ก็เลยถามหลานเบิ่งก่อนว่าง่ายๆ
เออ
ถามหลานเบิ่งก่อนว่านี่
เป็นตาได้อีหลีบ่แม่นบ่ครับ
อืมเฮ็ดแต่มันได้อีหลีบ่ราคาส่ำนี้นะเหรียญนี้เขากล้าซื้ออีหลีบ่นะ
อืม
เหรียญแบบนี้เขากล้าซื้ออีหลีบ่
มีเงินอิหยังอีกแหน่เกาะครับเขาว่าเขาสิซื้ออีก
มันเป็นเหรียญเก่าเป็นแบงก์เก่าเป็นเบี้ยงของอ่อนล้อเก่าอะนะเป็นแบงก์ล้อเก่า
ใบเงินเงินอิหยังเกาะซุมเก่าเก่าที่ซื้อแพงแพงนี่
เงินใบพันก็ก็มี
เงินใบพัน
ใบพันมันก็แต่ว่ามันมันเป็นพ.ศ. เท่าใดน้องก็จื่อบ่ได้
อ๋อแต่ว่าเลือกพ.ศ.
อืม
คันเงินใบสิบจั่งซี้ก็ซื้อแม่นบ่
ก็ซื้อ
ใบสิบนี่ซื้อจักบาท
ใบสิบนั่นก็ซื้อก็ว่านั่นถ้าสมมุติเขาเนี่ยเขาก็ให้ใบละแสนคือกัน
โอ้เงินใบสิบก็ให้ใบละแสน
ว่าห่วยมันเป็นตาขายอยู่บ่จะว่าก็เลยมาถามหลานเบิ่งก่อนนั่นนะว่ามันสินี่บ่
อ๋อ
ว่าเขาสิตั๋วหรือบ่ตั๋วนะก็เลยถามเบิ่งว่า
แล้วแล้วเหรียญแบบนี้นำบ้านเรานี่มันหายากอยู่บ่ครับหรือว่าจั่งใด
เขาว่ามันเป็นเหรียญหายาก
อ่าเขาว่ามันเหรียญหายากแต่ว่า
แม่น
บ่แม่นนำบ้านเราก็สิพอมีกันหลายอยู่บ่แนวนี้
แต่ก่อนมันมีหลายอยู่แต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันบ่มีมันหายากคือกันนะน้อยคนสิมีว่าง่ายๆอันนี้ก็โยมพ่อได้เอาไว้ให้โยมพ่อเอาให้แต่โดนแล้วนี่
โอ้ อ๋อครับ โอ้อันอันนี้โยมพ่อให้แต่โดนแล้ว
แม่น
อ่า
โยมพ่อเอาให้อืมเอาให้แต่คราวเราบ่ทันเสียพุ่นล่ะนี่เหรียญนี่
อา โอ้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาเตือนภัยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อเนาะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาเว้ามาโดยบ่มีเหตุผลหรือว่าเกินจริงเนาะครับให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ดีถ้าบ่รู้แหล่งตรวจสอบ ก็ให้ถามผู้เพิ่นรู้จักเนาะครับว่า มันมีความน่าเชื่อถือขนาดใดเพื่อจะได้บ่เป็นเหยื่อของการหลอกลวงเนาะครับสวัสดีครับ